สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันกับเหมียวคือเก่า มื้อนี้บรรยากาศดีดีค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮาก็มาอยู่ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นการทดลองปลูกเห็ดตับเต่าแบบเส้นใย มาทดลองไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการทดลองปลูกครั้งแรก เฮาได้สั่งเนื้อเยื่อหรือเส้นใยของเห็ดตับเต่ามาจากแหล่งแหล่งหนึ่ง รู้สึกว่าเห็ดเพิ่นเดินงามงามค่ะ เชื้อเห็ดของเพิ่นเดินโดยรอบแบบงามแฮงนะคะ เหมียวก็ได้เบิ่งคลิปของเจ้าของสวน สอนถึงขั้นตอนการปลูกเห็ดตับเต่า ต้นไม้ที่เลือกนะคะ ที่เหมียวเล็งไว้มื้อนี้ก็เป็นต้นหมากลิ้นฟ้า ต้นยางนา ที่เฮาปลูกไว้อายุเกือบจะหนึ่งปีแล้ว แต่สุดท้ายเฮาก็ต้องมาเลือกต้นแค เบื้องต้นก็คือเป็นการทดลองเทื่อแรกเฮาก็ต้องเฮ็ดตามคลิปของเพิ่นก่อน สิ่งที่เฮาจะต้องเฮ็ดก็คือเลือกกำจัดวัชพืช อ่า บริเวณโดยรอบของต้นไม้ หลังจากที่กำจัดเศษวัชพืชที่อยู่โดยรอบต้นไม้ของเฮาแล้วเรียบร้อย เฮาก็ต้องขุดหารากของต้นแค สำหรับคลิปนี้มีทั้งรากต้นแคและก็รากหญ้าผสมกันไปค่ะ บ่เป็นหยังเฮาก็ค่อยโรยเชื้อเห็ดลงไปบริเวณโคนต้นให้เชื้อเห็ดเฮากระจายออกไป เดี๋ยวเฮามาเบิ่งขั้นตอนการโรยเชื้อเห็ดลงบริเวณโคนต้นกันเลยจ้า ศึกษาในคลิปตามตัวอย่างเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ จนมีความรู้สึกว่าเฮาอยากทดลองคือเพิ่น เฮาอยากได้ เฮาอยากปลูกคือเพิ่นประมาณนี้แหมค่ะ ก็เลยสั่งเชื้อเห็ดมาจากช่อง YouTube ของเพิ่นมา ขั้นตอนต่อมาเป็นการโรยเส้นใยเชื้อเห็ดตับเต่าลงบริเวณโคนต้น โรยไปโดยรอบนะคะ ทำตามคลิป เฮาก็โรยโรยไปเรื่อยๆเลยจ้า และแล้ววิธีการหยอดเชื้อเห็ดหรือเส้นใยเห็ดตับเต่ากะแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็เป็นการรดน้ำบริเวณรอบต้นไม้ให้ชุ่ม เฮาบ่มีหัวสปริงเกอร์หรือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก เฮาก็เลยต้องใช้แบบนี้แหละค่ะ กะคุถังรดน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับบริเวณโคนต้นของต้นไม้ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีจ้า